แจกเงินบัตรคนจนเดือนพฤษภาคม 1,545 บาทข่าวนี้จริงหรือไม่สตังไปตามข่าวมาให้นะครับกับข่าวสตางค์มีเดียในวันที่ 24 เมษายน 2568 นะครับจะบอกว่ามีทีวีหลายช่องนะครับแล้วก็มีสำนักข่าวหลายสำนักนะครับบอกว่าจะมีการแจกเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 1,545 บาทซึ่งข่าวนี้เป็นข่าวจริงไหมบอกเลยว่าเป็นข่าวจริงแต่ว่ามันไม่ใช่เงินพิเศษคุณผู้ชมครับคือในแต่ละสำนักข่าวเนี่ยเขาเอาเงินรูดซื้อสินค้าเงินค่าโดยเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะเงินส่วนลดค่าน้ำค่าไฟแล้วก็เงินช่วยเหลือผู้พิการมารวมกันก็เลยเป็นเงิน 1,545 บาทจริงๆแล้วในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับเงินทุกรายการยังจ่ายยังช่วยเหลือเหมือนเดิมหมดเลยโดยเฉพาะเงินที่สามารถรูดซื้อสินค้าเนี่ยก็ยังได้คนละ300 บาทเหมือนเดิมไม่ได้มีการเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดอันนี้ตอบเคลียร์ชัดนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็อยากให้คนอื่นเข้าใจแบบถูกต้องก็ฝากแชร์ต่อด้วยว่าเงินที่เขาบอก 1,545 เนี่ยเป็นการเอามารวมกันทุกยอดไม่ได้มีการปรับเพิ่มนะและใครที่มีคำถามอะไรนอกจากนี้ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ